คือวันที่ 20 นะคะ
ครับผม
20 สิงหา 2566 หลังจากที่วางศิลาฤกษ์การจะเริ่มสร้างเจดีย์เนาะค่ะของปูลี่เนาะค่ะ
ครับ
ด้วยใจเป็นกุศลเนาะค่ะที่ FC อยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนะคะ ค่ะก็ได้บ่เสียแม่ครูก็ อธิษฐานจิตเนาะค่ะก็เฮ็ดคือเก่า เนาะค่ะก็มีผู้ร่วมบุญมาคือเก่าบ่ขาดสายนะคะก็คือนางทองคูณโลคำนะคะถวายปู่แล้วก็ให้แม่ครู100นะคะแล้วก็แตงโม200ของแตงโมนะคะ
ครับผม
อันนี้แตงโม นาคน้อย แล้วก็มีของ ยิ้มนะคะ100ค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อที่ร่วมบุญมา
ขอบพระคุณครับ
ค่ะแล้วก็มี หลายผู้หลายคนเนาะค่ะเพิ่นร่วมบุญมาก็มีผ่านมาทางยิ้มเนาะค่ะนางนิพาศรีโดวันนะคะแล้วก็ให้ถวายปู่พร้อมกับให้แม่ครู200ยิ้ม200ค่ะ ยิ้ม200
ขอบคุณครับ
สาธุสาธุเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็ ผ่านมาทางช่องยิ้มคือเก่าเนาะค่ะถวายปู่เนาะค่ะแล้วก็แม่ครู200ยิ้ม200นาคน้อย200ค่ะ ค่ะเพิ่นก็ร่วมบุญมาบ่ได้ขาดสายเนาะค่ะ ค่ะก็ด้วยแรง ศรัทธานี่แหละค่ะเกิดจากมกจากใจเกิดจากจิตจากใจเนาะค่ะมันจังได้เป็นบุญเป็นกุศลเนาะค่ะบ่แม่นเฮาสิ
ขอบคุณครับ
เลียไรหยังเนาะค่ะก็คือ ใจใส่ศรัทธาอยากเฮ็ดอยากสร้างตามที่แม่ครูเพิ่น ผู้พาสร้างก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ค่ะอันนี้เพิ่นบ่ได้เขียนชื่อเนาะยิ้มเนาะ
ครับผม
ถวายปู่300ให้แม่ครู100ยิ้ม100เนาะค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปอีกยิ้ม100ก็ไปอีกอะแม่ครูเนาะ ค่ะ ไป จ้า อันนี้ผ่านมาทางเอกเนาะค่ะ
เออมี
คุณ พัน บ่แม่นอัน300อันบ่มีชื่อแหม มันก็มียิ้มกับแม่ครูเนาะ อันนี้ FC ผ่านมาทางช่องเอกนะคะนางสมพานเอาแอร์นะคะร่วมถวายนะคะ 1,000 บาทแล้วก็ให้แม่ครู500นะคะวัน250เอก250นะคะ คนละ250ค่ะ
อือ
ค่ะแล้วก็การย่าวขาเหียนแล้วก็ นาคน้อยคนละ100แล้วก็มียิ้ม
งานน้อย200
นาคน้อย200แม่นบ่
ค่ะ
เนี่ยค่ะ นาคน้อยแล้วก็
ทีมงานทุกคนคนละ100ค่ะ
นัชชาแตงโมแล้วก็ยิ
ไอยิ้ม
เป็นแตงโม
ค่ะ
น้องไออ่ะเดี๋ยวหาเงินหน่อยก่อน คนละ100เนาะ ค่ะเพิ่นมาจากเยอรมันเนาะค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ สาธุค่ะคุณสมภารเอาแอร์เนาะค่ะที่เพิ่นร่วมบุญมา ค่ะ
เพิ่นได้67ค่ะ
ที่เฮ็ดเพิ่นโชคหมานแม่นบ่โอ้เป็นจังบุญเนาะ
ค่ะ แล้วนาทีสุดท้าย
ติสาธุสาธุเนาะค่ะเนาะเอาให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยสู่ผู้สู่คนที่ได้
มีเหรียญ 3 บาทบ่
เฮ็ดได้สร้างกับแม่ครูมาตลอดเนาะค่ะบ่ขาดสายสิเงินน้อยเงินหลายด้วยใจใสศรัทธา เนาะค่ะเฮ็ดสร้างไปเรื่อยๆสะสมสร้างบุญเนาะค่ะ
บอกว่าเหรียญสาม
สิสร้างเจดีย์เนาะค่ะแต่
เหรียญเหรียญบาท
นี่ด้านใน
ว่ายอดเงินบ่ทันมีแม่นบ่วัน
จ้า
<laughs> ปู่ให้วางศิลาฤกษ์แล้วสิเว้าราคากับช่างเสยแล้วมื้อสองมื้อเนี่ย <laughs> ค่ะสิเฮ็ดแบบใดจั่งใดเนาะค่ะคันแพงก็สิต่อคันบ่แพงก็สิเพิ่มให้เพิ่น
ครับผม
<laughs> ปู่ว่าบ่อึดดอกพ่อคันสิให้แล้วว่าเนาะ
เลขถูกก็ออกคือคำว่า
ครับผม
ค่ะ
31
ค่ะออกไปเรื่อยๆติดตามนั่นล่ะค่ะติดตามทางช่องของเฮานั่นล่ะค่ะ
ออกเบิดมื้อเบิดวัน
ค่ะแม่ครูก็ให้ได้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะบ่เป็นหยังค่ะบ่แม่นการเรี่ยไรแล้วก็ บ่ได้พิติอิหยังดอกก็เฮาเฮ็ดตามความเชื่อของเฮาเนาะยิ้ม
ครับผม
ค่ะเพราะว่าแม่ครูเคยเฮ็ดเคยศรัทธาจั่งซี้ ก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะเฮ็ด ก็บ่เป็นหยังก็อยู่สถานที่ที่เฮาเคยเฮ็ดเคยสร้าง คือวัดป่าบ้านมืดแม่นบ่
ค่ะ
คือหอปู่ชีปะขาวจั่งซี้ แล้วก็วัดป่าสาสนุบลวรารามค่ะแม่ครูก็ได้เฮ็ดต้นผ้าป่า ก็ได้เฮ็ดแล้วหลายอย่างอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ทางวัดป่าบ้านมืดนำก็แล้วหลายอย่างค่ะก็ อันนี้ก็แล้วแต่ใจไผมันเนาะลูกร้อยพ่อพันแม่สิคิดคือกันก็คือสิเป็นไปบ่ได้เนาะ
ครับผู้ใดเฮ็ดกับผู้นั้นได้ล่ะครับ
ค่ะ ค่ะผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นได้ค่ะบ่เป็นหยังผู้ใดเว้าก็ได้แค่เว้าหั้นล่ะ
ครับผม ครับได้แค่เว้าครับ
<laughs> ผู้ใดเฮ็ดก็ได้บุญที่เฮาเฮ็ดล่ะเนาะค่ะเนาะค่ะบ่เป็นหยังแม่ครูก็ให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อให้พินิจพิจารณาเบิ่ง บัดนี้ก็สินิมนต์ปู่ค่ะ เอาฝนเขาจะว่าฝนสิเข้ามาอีกบ่
เสียงดีแทนที่เดือนเพ็ญได้เลย
เห็นไหมแล้ว
เนี่ย เนี่ยพระเอก
ว่าแม่เสียงดี แทนที่เดือนเพ็ญได้เลย
แม่เดือนเพ็ญเลย
ว่าแม่ แทนที่เดือนเพ็ญได้เลย
คนละเสียงเนาะ คนละสไต
เห็นยายนั่นบ่ได้เลย
ล์
ยากคือหยังอยู่จ้ะ อันเห็นยายก็อยู่
คนละพี่ครับ
อันนี้ ยายก็ นี่จะว่าลำไส้อยู่
ลำ
น้ำไข่
เรางามอยู่เนาะ
เออ
งามขึ้นเรื่อยๆ
แม่เห็นบ่เขาเรียกให้อะ
เอ๊ะ เรางามขึ้นแล้ว
ยายลูกคนละพี่กัน
แต่กี้เราแหลกแล้ว สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมา
กี่ก็แหล่ๆดำๆมีดาบครอบคิ้วพร้อม
สัมพุทโธสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุตาผู้พุ่มผู้บังคุณตัวที่เจ้าของเจ้าของเจ้าซอง มีมุ่นรับคันวัตถุปัจจัยที่เด็กน้อยในวัตถุของสงฆ์
เออแล้วคักดูไหมขอเสียเวลาทำมาหากินแล้วเนาะ
ครับปู่
เออคักว่าคักกับมากคือเก่านั่นแหละปู่ตานึกมนปู่ตาปู่คือพอเขาปู่พุ่มปู่บุญคุ้มก็คือจะทั้งกับบ้านกับโค้งวัดจะชาติเบ็ดเล็ดทั่วตัวเรื่อง
ครับปู่
มันว่างากเด้อคนเฮามือบุญต่อกันนั่นน่ะเออมันกากโหดมันบ่ได้งากมันบ่ได้เปิด คือกองเอื้องมากมาก ปู่ตาก็อยู่กันคือแหละเนาะ
ครับ
ปู่คือพระค้าก็อยู่ตรงนี้เนาะเออไม่ได้ไปเดือดเนื้อร้อนใจใครเนาะ
ครับปู่
เอออย่าคือก็คืออย่าทางก็ทางบ่อย่าทางก็นอนเบิ่ง เออผู้ใดเลือใจกระโดดน้ำป้อมแต้มป้อมแต้มว่าวายน้ำไปโทษชีวิตก็ได้เนาะ
ครับปู่
ไม่เป็นไรปู่ตาไม่คือเรื่อง ถึงเวลาก็ให้มาปู่ทางเองผู้ใดอยากขึ้นกับทาง อยากหอยอยากแข็งก็ได้ บ่ห้ามคนเรื่อง
ครับปู่
เออคนมักแบบไรก็คือแบบนั้นเออนั่งโลกขั้นมักพอก็คือไปขายหรือ เออไปเลือกเอาคุ้มไหนน่ะนะ เออผู้ใดก็จะคุ้มเขาเลือกเอาเร็วเร็ว
ครับปู่
เออคือตามใจนะวะ เออชาวบ้านอยู่ในอกอยู่นรกอยู่ในใจใครทำอะไรไว้ก็รู้เกิดจิตเกิดใจตัวเองบ่ต้องไปให้คนบอกหรอก หูจักเมื่อเราว่าเจ้าของทำถูกหรือทำผิดแต่บางคนบ่ยอมรับความจริงได้เรื่อง
ครับปู่
เออจังดันผู้รังยังว่าเจ้าของดีของเด่นของเจ้าของเก่งเออเจ้าของกล้าก็คือนั่นเรื่อง
ครับ
เออเหนือฟ้ายังมือฟ้าเนาะ เออเหนือพระสุธายังมีเครื่องบิน เนาะ
ครับปู่
มันดำมวนไปไหนได้เป็นผู้จ่านั่นนะมันว่าได้ไปโขกเขาขี้เรียกว่าได้ไปหาเครียดให้คนได้เรื่อง
ครับปู่
เออพ่อก็คือตามหน้าที่นี่แล้วหน้าที่กับขันลูกร้านวิกรรมวิเป้ง เออผ้าเฮ็ดผ้าขังทางผู้ค้าขาดคณะเออผู้ใดเกลียดข้างผู้ใดก็พ่อมกพ่อไก่ กันนั่งกันก็หันนะลูก เลยตื่มผู้รังคนกันใจร้ายนั่นนะ เออหัวอกจะขยายกับมือ เออผู้บางคนกินแล้วแค่ใจอีนั่งกันมากมากกระโดดเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
เออไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกิน บางคนก็ว่าโอ้แม่ครู่เป็นบ้าบ่มาคึกคักขนอผัดว่า เป็นบ้าจะได้ก็ได้เราลืม แม่ครู่เป็นบ้ามากจะคือหาปืนขึ้นหลังคุณนะ
4-5 ปีคืนหลัง
คือหาปืนนะเริ่ม
ครับปู่
เป็นมาจะได้ก็ได้เราลืมแม่ครู่เฮานั่นน่ะ แต่ว่ากับเป็นบ้าแบบนี้เป็นบ้าจะเฮ็ดไปสั่งกับพ่อเป็นรู้เนาะเนาะ
ครับปู่
แต่ว่าก็ยังมือขัดตื้อแล้วก็ยังมือขัดสั่งรู้นะนะมาคู่พ่อได้เฮ็ดไปสั่งรู้
ครับ
พ่อได้เป็นห้องโพ่ห้องไข่ให้ลูกร่างได้เที่ยวใจได้เที่ยวคือเที่ยวสั่งรู้ เป็นสะพานบุญนั่นแหละได้เที่ยวใจนั่นน่ะ ห้องโพ่ห้องไข่พ่อได้ใจหรอกมันจะได้นั่งเข้าห้อง มาเปิดแค่อย่างเงี้ย เรียกแต่ผู้ใดคือเบาคือว่าแล้วลูกเด้อ การคือการสั่งการกินการท่าน ขั้นบุญบ่ได้ใช้บ่กวงกับบ่ช้างมา จะเหนียวร่างยึดใจคนมากคิดมาทางได้ อันนี้คือมาคู่คือ เฮ็ดคือมาด้วยจิตด้วยใจ ทำบุญด้วยจิตบ่หรือคุก บ่ได้ไปเบียดเบียนผู้ใดบ่ได้บีบบังคับผู้ใดมาเฮ็ดมาทางเพื่อนแต่ ลูกร้านใช้บุญพอ เหลียวเบิ่งแล้วมันคือตัวนี่แม่ครู่เพิ่นคือเพิ่นขางอื้อ อยากหอนอยากแข็งขอปูตาปูคือประคับกันใจอื้อ ก็อยากห่วงขางน้ำเพิ่นก็น่าจะ60 70ไผว่าไป ตั้งคือไหนยืม
ครับปู่
มันก็ได้เป็นโตเป็นตอนเป็นก้อนมากก็ได้เฮ็ดได้ขางสำหรับผู้กินแรงแข้งไก่ ข้างจะคือจะขางคือมาคู่กับคือเด้อลูกเด้อมันคือได้โลกคือได้เจริญเนาะ
ครับปู่
คือได้เจริญคือทุกวัดแห่งอยู่หลายพอว่า พากันคักแล้วก็พากันเฮ็ดให้มันได้เนาะเนาะ
ครับ
แม่งบ่บอกเชื่อ
ครับปู่
แต่ว่าบอกเชื่อคักนี่คนคือถือว่ากินว่าท่านนั่นดอก เนาะ มันคักไปเนี่ยบ่แม่นก็ได้เด้อลูก
อืม
ร่องยืมคักก็คือกันเด้อ
ครับปู่
มานั่งเป่าคอกันคือก็คือจังกูคักร่องเบิ่งนะฮะกูได้คือได้ขางคือมาคู่ผัดคือว่าเนาะ
ครับ
กูไปดัดเสียงคือมาคู่กันนะฮะกูคือผัดคือว่า ลืมก็ร่องว่าร่องเบิ่งกับตัวลืมคือได้พ่อหนึ่งนาทีบ่ได้ลืม
เฮ็ดบ่ได้ดอกปู่
เฮ็ดมือมาเว้ยคือมาคู่นั่งอยู่
ครับ
เสียงมาคู่ดีใจใจบ่พากันได้เปิดฟังน่ะบอกลูก ม่วนกับม่วนเด้
ครับปู่
อเสียงม่วนม่วนหูไว้ลูก บ่ได้เปิดคลิปเปิดเสียงผู้ใดก็ได้เปิดขึ้นก็ได้ฟ้อนได้ย้อนใช้ได้บุญอีกแบบเด้อ แม่นบ่ลืม
ครับ
บ่ได้เปิดคัดถูกกับผู้ใดเนาะ งั้นผู้กามาผู้กาก็บ่ได้ไปเสียงตีเสียงต่อยกับผู้ใดเด้อล่ะลืม
ครับปู่
ถึงเวลาให้คือพวกก็คือจังคือแล้วมันก็สำเร็จเด้อล่ะลืม
ครับปู่
บ่มึงไผมาขัดแย้งพอเด้อล่ะแม่นบ่ล่ะ
ครับปู่
ผู้ใดอยากขัดแย้งก็ ก็ขอเชิญออกเนาะลืมเนาะ
ครับ
ออกไปก็คือนะลืม
ครับปู่
มันจำว่าเปิดเสนียดจังไรนั่นสายตาเนาะ
ครับ
เบิ่งจังไดมันก็บ่คือดอกลูก ในเมื่อเฮาบ่ฮักบ่มักแล้วก็บ่ศรัทธา มันคือเกิดได้บ่จังไดบุญก็ได้มันบ่เรื่อง
ครับปู่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าแหวนพอบ่ครบ มันไปไสเรื่อง วงมันไปไส
นิ้วโป้ <laughs> นิ้วโป้หาย
ครบอยู่เดะล่ะปู่ โอ้ หายนิ้วหนึ่งติปู่
เลือดเขาได้เรื่อง เลือดเขาได้เรื่อง
ครับเหลือเก้าครับ
มันไปไสวะเรื่อง
หายหนึ่งเนาะปู่เนาะ
มันหายไปมันเรื่องเก่ามัน
ครับ
ไม่คู่บ่รู้เรื่องแล้ว เรื่องนั้นก็เป็นเงินเป็นทองเรื่องเขาคนมือบุญนั่นน่ะ
<laughs> ครับปู่
ข้างคนมือบุญแค่นั้น เบาอีนั้นก็เป็นเงินเป็นทองเมื่อเติมมาแค่แค่เวร
ครับปู่
มาเปิดข้าง บุญบารมีแตกต่างคือการกินการทาน แล้วดูที่ความคิด ดูความนี่แหละการคิดการทำการตัดสินใจของเริ่ม
ครับ
บ่แม่นว่า ถึงมือแต่เบาหรือการเบาว่าจะคอยอีหยังให้เฮาดีขึ้นเด้อการกระทำเริ่ม
ครับปู่
มันจังจะทำเด้อ คือแม่คู่นี่แหละ อ้าวเป็นสะพานบุญให้ลูกร้านได้ร่วมเฮ็ดร่วมค่ะ ก็ได้เฮ็ดอีหรือมันก็ได้ทำเด้อขั้นเบาลูกมดปืนมดขาดมันบ่ได้ค่ะ โอ้คือคางนี่โอ้คือคางนั่น บ่ได้คางก็คือเรื่อง
ครับปู่
อันนี้คือการเบาเนาะ
ครับ
แต่ว่าการเฮ็ดคนละแบบเรื่อง ลงมือเฮ็ดมันจะคือเรื่องมันจะคือเฮ็ด แล้วก็มือความคัดคือคัด คือตรง ใจมือขึ้นมือค้ำ คือนั้นก็ทำเล็ก ขั้นใจนั้น นั้นคือเล็กคือน้อยใจว่าบอกด้วยคุกน่ะคือนั้นกะจังคันน่ะคือนั้นก็บ่ทำเล็กหรอก การกินการท่าน เพื่อใครกินใครท่านผู้บางคนมือหาบาทคือบาทเข้าไปคือเขาก็นั่งได้บุญเริ่มด้วยใจเป็นกุศลใช่ไหม เอารับขันก่อนมา
5 บาท10 บาทติปู่
หาบาทคือบาทคือแกมือหรือมือคือดาดอกคือบุญน่ะ งานเขาว่าก็คือกันงานเนาะ
ครับปู่
เมื่อคืนงานเขาจะตอนไปเบื้องหนังบอก ไปเบื้องหมอลำบอกก็คือเขาไปได้วัดน่ะ อันนี้นางนิพาคือโดวันร่วมบุญมาเนาะให้โชคให้หวานก็ลูกเด้อพร้อมกับ อันนี้ถวายคือถวายปูตากับแม่คู่กับยืมว่าสั่งพร้อมกับ
ครับปู่
คือผ่านมาทางช่องยืมคือกัน ถวายไปกูไปแก่ให้แม่คู่ของโลยืมของโลงากน้อยของโลเนาะ
ครับปู่
แต่ว่าคือเขาหายเนาะยืมเนาะ
ครับ
ว่าคนนั้นเขาบอกไปเขาออกน้ำของมือ การทำบุญเอาหางมือโขกมือหลักมือโขกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะจะเริ่ม อันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องยิ้มแล้วรวยเหมือนเดิมเนาะ
ครับปู่
มือเด็กไข่ว่าดึงราชวัง โอ้พระอากาศคือวัง
ครับปู่
ขอให้องค์ปู่ช่วยน้องนายเด็กชายว่าดึงราชวังให้แคล้วคลาดปลอดภัยด้วยความเชื่อและขาข้าบารมีกับเกิดขอให้เด็กชายว่าดึงทองราชวังขอให้แคล้วคลาดพยานอันตรายให้หายวันหายคืนด้วยบารมีองค์ปู่ชีพระขาวพร้อมกับองค์ปู่ตานะลูกนะ
ครับ
ให้ลูกถึงมือแห้ง พร้อมกับร่างค่าระบอกบ่
ครับปู่
คือว่านั่งระบบ ลึกนาโยมรวมบุญมากพร้อมครอบครัวเอามือโขกมือดักมือโขกมือไม้มือหือแล้วก็รวยนะลูกนะ อันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องนี้เหมือนเดิม
ครับปู่
ชะชมขางมาเรื่อยๆนะคือเนาะ
ครับ
หาบาททะลึ่งพึงวันตกไปเรื่อยๆจะคือจะขางได้ ขางกับแพงร่องบนรู้มันคือเรียกว่าขางคือร่องบนรู้มันคือเรียกว่าเงินหาบาท10 บาทมันว่าเรื่อง
ครับ
ว่ามือเงินก่อนเงินถุงเงินถังน้ำเขาดอกเนาะ คอยคือไปก็คือจะเอาลูกร้านได้ข้างบุญมาได้คือได้เครื่องมือเรียบร้อยขอให้ลูกร้านเจริญเจริญทำมาค้าขึ้นแล้วลูกเด้อ ให้เงินได้น้องให้ช่องแล้วมาคือจากการงานเจริญก้าวหน้าหึงๆแล้วก็รวยอ่ะ คนละหางวาวเห็นบ่ ขนาดว่าถือเรื่องมือละเขาก็นั่นคือด้วยมกด้วยแก่เนาะ อันนี้เอฟคือ ผ่านมาทางช่องใครเนี่ยของอีนังแตงโมว่ะ
ค่ะปู่
ชาติชายถวายน้ำขอกราบคารวะองค์ปู่ตาและปู่ชีพขาวถวายปัจจุปัจจัยร่วมทางเกยไปกับมาคู่ให้นายชาติชาย ชาติชายถวายงามจงจะเริ่มทำมากค่ะขึ้นแล้วลูกเด้อห่างมือคือกัน พร้อมกับนางทองคุณโรคความรวมถวายรวมคือรวมข่างจะเริ่มอายุวันนะถูกขาพระหึงแล้วก็รู้ด้วย อันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องแตงโมพารวยหลายผู้หลายคนหลายคือเชียงเรื่องน้ำคนละ100 200ก็มืออาจถูกมันได้รับด้วยขอให้ถูกหวยทุกวันก็เป็นโฟเนาะ ว่าถือเป็นเดือนถือเป็นวันเอาแล้วเนาะมันจะขั้น
ครับปู่
มันจะคือบุญได้ นางอ่อนนึกคาคำว่าคุ้มร่วมข้างกือดือ กือดือปูดื้อไปกับมาคู่ผ้าคือนั่งก็คือคือขางที่พอเอาให้กระเรื่องทำมาค่ะถึงเด้อพอนึกคาเด้อ เอาหึงหึงแล้วก็ด้วย อันนี้หลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรียงนามนางปัทมาวาไรตี้พบกับนายเขตบักเอ๋พร้อมกับนางปัญจรสท่ายื้อนางเช้าดาวเงินสะสมทางบุญทางเกลือน้ำอ่ามือโชคมือรับมือโชคมือมันอายุวันนะสุขะพระหึงแล้วก็รวยนะลูกนะ สะสมทางไปเด้อเขตบักเอ๋เด้อ
ของลูกค่ะ
จังน้อยก็แข็งแห้งหรอก ของอีนางนางน้อยก็ขอสะสมทางบุญเหมือนกันลูกไก่ก็ได้คือน้ำพึ่งเพิ่งมาจะไก่ก็รอเพิ่งก็ยังอุตส่าห์มาฮือมาขางมาขางมันรวดใจอันเปิดกุศลอันแรงกล้า ของอีนางนางน้อยขอให้เจริญเจริญนะลูกนะอายุวันนะสุขะพระหึงแล้วก็รวย
นี่นะคะ
มาทางนี้มาทางอื่นนางก้อนก้อน อันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องบักเขือถอดแหวนคือ ขายากคือดอกมันเข้าถอดแล้วล่ะ มันจะมันขายโลด บอก นางสมพานเอาพร้อมครอบครัวถวายองค์ปู่ แล้วก็ให้แม่คู่ให้คือม่านร้านคือง่ายร้านนวดบอก เข้าไปให้เขาอนุมัติให้ด้วยใช่ไหมลูก
จ้าปู่
ขอให้นางสมพานเอา สมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยบุญบารมีครับสมทางบุญมากขอให้สำเร็จสำเร็จนะลูกนะหึงหึงแล้วก็รวยผ่านก็ดอก ผ่านก็ดอกก็คือร้ายก็คือมาก อันนี้เอฟคือผ่านมาทั้งสองบักเขืออีก ร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงงามคนละเล็กละหน่อยไปน้องลูกน้องถามสะสมบุญไป ขอให้โชคขอให้หมานขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวย ถูกเวลา ของบักเขืออื่นนะ หึงแล้วก็รวย มันคือคู่มือเด้อถูกทุกเวลา ออกรู้นะบักเขืออื่นว่าผู้ใดคืองอม
แตงโมจ้ะปู่
หรือว่ามันของอื่นก็กอย แต่งโมพารวยอีพวงว่าเนี่ยบ่ได้ให้ต้มมะขามดอกว่าแค่มันบ่เขียวว่าค่ะ มันถึงน้อยว่าค่ะ บ่เป็นอย่างอื่นนะแต่งโมมืออื่นจังคือก็ได้เด้อมือเลี้ยงพอจะพาไปหาจับโจร โจร 500
จ้าปู จ้าปู
โจรปล้นขนมจีน
นั่งนั่งเป่าโจร
ไปหาปล้นข้าวปุ้น
นั่งเป่าโจรมันขึ้นจนหัวหมูเขาหาปู
โจรปล้นข้าวปุ้น โจรปล้นขนมจีนเป็นจังไดเนาะคือพาไปจับมือเรื่องนะมันคือจับโจรรู้บ่นออึ้งนั่งแต่โม ข้าวปุ้นเขาก็ขายโลละ50 บาทนึงดอกข้าวปุ้นก็ได้เนาะ
จ้าปู
มันคือมาป่นรู้อ่ะให้โชคให้หมาเด้ออึ้งนั่งแต่โมเด้อโจรปล้นข้าวปุ้น
จ้ะ
จะมันว่าถึงไม่พอตรงป้อง อันนี้นายเอกชัยพวงหงงานพร้อมกับอินางวิไลวันกล่องก่อร่วมบุญมา500 บาทขอกระทงข้างบุญไปเรื่อยๆมือแรงก็จะพาไปจอดดูโจงต้มข้าวปุ้ง
อืม
ว่าแค่เอกไปเบิ้งเยอะป่ะ
ครับปู่
โลละหาคลิปนี่เนาะเดี๋ยวพอถือภาพไปจอดบนเรื่องมือแรงเด้อ
ครับปู่
เอาจัดไปจัดเต็มจัดด่วนเนาะ
ตัวละ50อิ่มอิ่มเลยบ่จ้ะปู่
แต่งั้นว่าโลละหาคลิปมันก็อื้มรับเป็นคืนเป็นขายปลางานหาคลิปปากกินเข้าไปรูดเนาะ ไม่มีปัญหาสำหรับวันนี้กำลังพอกระเทืองบ่คือเอกกำลังจุดโต ขณะนี้กำลังจ้องอีพ่อจะว่าถึงเงินกำลังจะบ่ายสองและบ่ายสามเข้ามาแล้ว ถ้างั้นบอกเสืออีกตายแน่อีพ่อบอกเร็วๆบอกเสืออีกไปไปจัดไปเร็วๆบ่ายสามครึ่งบ่ายสามคือ
ครับปู่ครับ
มันเนาะ เอาบ่ายสามมันจังแค่15 15 16 15 16
15 16
เกือบ15แล้วก็16ขั้นเดียวคิดว่าตกกับ16ดีกว่า ว่าเรื่องเนาะ
ครับปู่
คือผ่าคือหกขั้นบวกเลยว่าตกกับ16ดีกว่า
<laughs>
เนาะ เอาแข็งๆด้วยมั้งว่าบักคือ
ครับปู่
ทำมันได้เลยอีพอเรียกคือออกพ่อกันคือเป่าเป่าเรื่องมึงเรื่อง
เอาอยู่มาปู่
เป่าเป่าเรื่องเป่าเรื่องเรื่องเป่าเรื่อง
ครับ ครับ
เป่าเรื่อง
ครับ
มันทอกันเขาเป่าเนาะ
ครับ
เป่าตัวไรหูจักว่าเรื่องคือหก
ตัวไหน 16
มันเราเป่าคือหก
ปู่
เอิ้นแค่ยังยืมกันเรื่องคือบ่ยืม
คิดฮอดปู่ครับ
เรื่อง
ครับ
คือจัดบ่ละมือแรงน่ะ
จัดในจัดอยู่ครับปู่
มือแรงจัดบ่เรื่อง
ครับ ปู่มื้อนี้มีอั่นผู้เฒ่านำหาปู่ดิปู่
ว่าพ่ออยากกินหยัง
กินบักซีดาครับ
พ่ออยากกินบักฝรั่งเลยล่ะ
ครับบักฝรั่งนะปู่ เพิ่นคือบุญวาสนาหลายแต่ปู่
บุญร้ายใช้กวนแล้วนั่งมาพ่อบ่เรื่อง
ครับคือเห็นเพิ่นเห็นปู่ไหมปู่
โอ้ยตัวเขามาหาคือนั่นน่ะบ่มาเรื่องดำถามข้าวกันก็บอกคือนั่นน่ะ ใครตัวบ่นั่งก็บอกเลยเขาของตัวเก่าเก็บนั่นน่ะ
97ติปู่
ว่าเก่าเก็บแล้วก็จำไว้บ่เมื่อหูหนวกพวกเขา
แม่นอีหลีปู่
บอกแล้วดิจำว่าได้เก่าเก็บบ่คือ ก็บอกให้ฝันนั่นน่ะ
บอกในฝันเด้อติปู่
บอกว่าคือยามาผักมาก่อนเด้อเขาว่าก็คือเดี๋ยวเก่าคือก็ลืมเพ้อเคยมาลืมแสดงว่าหูหนวกเลยพอ
เสยติปู่ แม่นอีหลีปู่ลูก ยิ้มถามบางคำมันก็บ่ได้ยิน
เอองั้นเขาหูหมดเรื่อง
เอ้า
เอาแล้วนะปู
เออนั่งมาหอบผือเนาะเออเนาะ
ครับปู่
เออนั่งมาหอปูคือผักขาวมา เออนั่นละเดี๋ยวก็ถือมาอีกแล้วขั้นปั้งเขียงพอก็ถือเงินดอกอีนั่งแตงโมบอกเขาได้น่ะเก้าเกตว่ากันเถอะ
ปู
ว่าแตงโมคือว่าเห็นบอกว่าบอกจังไรเขียงมือเกลืออย่างคือครึ่งไปเก้าเกตหายลูก
ค่ะปู
ไปบอกแล้วก็ยืม
ครับปู่
บ่ได้เงิน หาบนต้องนั่งแตงโมนี่นะ จัดไปเนาะเนาะ
ครับ
อ้าวให้ลูกรักมือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงหึงแล้วก็รวยๆขอให้ถูกหวยทุกคนเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุสาธุปู่
ยิ้มนะที่เร็ว
อิหยัง เดี๋ยวนะ
ทางสิ
อิหยังอิหยัง เติม